สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตซิมทรูแบบรายปีซิมเทพเขาเนี่ยนะอ่าอันนี้เขามีอะไรใหม่มั่งต้องบอกเลยว่าไม่มีนะไม่มีจากที่เคยทำมาทั้งหมดเนี่ยนะยังไม่มี แต่ไหนๆก็ทำไปแล้วสองค่ายก็เอาค่ายนี้มาอัปเดตด้วยกันแล้วกันรวมทั้งหมดที่มีของ True ให้คุณดูว่า มีอะไรให้เลือกบ้างแล้วคุณก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันอ่าไหนไหนไหนก็ทำแล้วมา อันนี้ของ True เขามีอะไรบ้างซิมเทพของเขาอ่าซิมเทพโดยปกติเนี่ยนะมันก็จะมีเอ่อเทพทออ่านี่เขาเรียกเทพทอเนาะตัวเทพทอ อันนี้ได้อะไรได้อินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่สิบห้าเมกะบิตไม่อั้นไม่ลด speed เนาะแล้วก็ได้โทรในเครือข่ายฟรีครั้งละสามสิบนาทีหมดสามสิบนาทีวาง ไม่ใช่วางหรอกมันตัดสายเลยพี่ <laughs> ตัดปั๊บ แล้วเราก็โทรใหม่อ่าแนะนำว่าไม่ควรเติมเงินถ้าเติมเงินแล้วมันจะทำให้วุ่นวายว่ามันจะไม่รู้วันหมดอายุของซิมแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็จะกินตังค์คุณถ้ามันเกินเข้าใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เติมตังค์เราไม่เติมตังค์ แล้วก็ได้โทรนอกเครือข่ายเดือนละหกสิบนาทีถ้าหมดหกสิบนาทีจะเกิดอะไรขึ้นก็กินนาทีละบาทถ้าไม่เติมเงินจะเกิดอะไรขึ้นก็โทรไม่ออกโทรไม่ได้ก็ โทรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดือนหน้าก็โทรใหม่อะไรประมาณนั้นนะพี่นะเวลาใช้ต้องเอาให้คุ้มพี่นะเวลาใช้ต้อง ต้องต้องเข้าใจถ้าอยากจะโทรแนะนำให้ไปโทรเบอร์หลักตัวเองดีกว่าถ้ามันโทรตรงนี้ไม่ได้เออนะมันจะได้ ไหนๆก็เติมเงินเลี้ยงเบอร์ไว้แล้วก็ควรจะใช้ให้คุ้มนะพี่นะ อันนี้เอาไว้โทรฟรีหมดเมื่อไหร่เราก็ไปโทรซิมที่เรา ผูกติดอยู่กับไลน์แล้วก็เลี้ยงเบอร์ไว้อะไรเงี้ยผูกติด Facebook ผูกติดอีเมลไว้อะไรเงี้ยก็ไปจัดการนะอ่าในอันนี้ปีหนึ่งเหมือนกันสามร้อยหกสิบห้าวันราคาซิม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทถ้าเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสิบเจ็ดสตางค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะโอ้ยมีสตังค์ด้วย อันนี้ก็ อืมเขาเรียกนะคงเส้นคงวาอยู่อย่างนี้มานานมากแล้วอืมราคาก็ผันผวนบ้างตามจังหวะประเภทแบบอยากจะจัดโปรก็มีถูกมานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ลองไปเล็งๆเอาก็แล้วกันอ่าต่อไปก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าเอเย่น เห็นขายอยู่บ้างแต่ไม่มากนะน้อยเอเย่นไม่ค่อยเอามาขายทำไมก็ไม่รู้เออผมก็ไม่เข้าใจตั้งราคาไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทพระเจ้าจอร์จมันยอดมากก็พี่จำกัดไว้ร้อยกิกพี่จะขายไทยแพงได้ไง ก็ไม่เข้าใจนะอันนี้เขาได้อินเทอร์เน็ตความเร็วคงที่สิบห้าเมกะบิตจำกัดที่ร้อยกิกหมดร้อยกิกวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค อ่าโทรฟรีในเครือข่ายครั้งละสิบห้านาทีนอกเครือข่ายให้เดือนละหกสิบนาทีเหมือนกันนะอ่าแบบไปประมาณเดียวกันเลยอืมเพียงแต่เวลามันไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะอ่าถ้าเกินก็บาทหนึ่ง อันนี้เวลาดูที่หน้าเว็บ เอ่อหน้าร้านของทางทรูเขาขายเนี่ยเขาบอกว่าให้ลงทะเบียนภายในเจ็ดวันหลังจากสั่งซื้อ เอ๊ะแล้วเวลาซื้อกับเอเย่นเป็นยังไง <laughs> สงสัย ผมยังไม่เคยซื้อนะแต่ว่าเอ่อถ้าจะซื้อก็แนะนำว่าควรจะถามร้านปกติซิมที่ถูกขายเอเย่นมันมักจะมีเวลาอายุนานกว่าที่ไปซื้อกับช็อปมั้งเออประมาณนั้นนะผมก็ไม่เข้าใจพี่จะจำกัดไปทำไมเจ็ดวัน ซิมออนไลน์อะไรอย่างนี้เหรออ้าวไม่รู้เออราคาซิมเนี่ยตอนเนี้ยของทรูเองเนี่ยขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเฉลี่ยตกเดือนหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์บางทีมันก็ลงมา หนึ่งพันสี่ร้อย นะเอเย่นขายก็แพงกว่านี้นิดหน่อยโอ้โหขายกันยังไงก็ไม่รู้ซิมตัวนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลยอ๋อถ้าพันสี่ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะอืมถูกควรจะถูกกว่านี้อีกสักนิดหน่อยก็จะดีเหมือนกัน <laughs> ก็มันจำกัดร้อยกิกนี่หว่ามันไม่ใช่แบบไม่อั้นนี่เออมันควรจะหนีจากไม่อั้นเยอะหน่อยสิไม่งั้นเราจะมา ซื้อแบบจำกัดไปทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้คุณก็ไปเลือกเอาก็แล้วกัน <laughs> ลองไปหาดูเอาแล้วกันนะอีกอันหนึ่งก็น่าสนใจอันนี้เราไล่จากราคาแพงมาราคาถูกนะของทรูเนี่ย เอาดิป๋าป๋าก่อนเอามาลงมาไม่ป๋าก็จะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสามร้อยเมกะบิตจำกัด หกสิบกิก ต่อเดือนถ้าหมดเกิดอะไรขึ้นก็วิ่งเป็นเต่าเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะอันนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละสิบห้านาทีก็เกินก็นาทีละบาทก็ไม่ควรจะเติมเงินเพราะมันจะได้ไม่ต้องคิดตังค์คุณโอเคไหมก็โทรฟรีอย่างเดียว มันตัดเมื่อไหร่ก็โทรใหม่ตัดเมื่อไหร่ก็โทรใหม่โทรอยู่อย่างนั้นแหละมันโทรฟรีนี่หว่าเออปีหนึ่งนะสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาก็แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เออเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็ตกอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์หนึ่งร้อยแปดบาทนะอืมก็ไม่แพงนะก็ไม่แพงเออแต่มันต้องดูก่อนนะพี่พี่ใช้อินเทอร์เน็ตเกินเดือนละหกสิบกิกหรือเปล่า ทำไมอ่ะอืมสามร้อยเมกะบิตนี่มันก็เร็วอยู่นะถ้าพี่เล่นแรงๆหนักๆเล่นนู่นดูนี่ดูนั่นดูเยอะๆเออมันก็หมดดิพี่เดี๋ยวหมดเลยมันวิ่งเต่าแล้วเดี๋ยวพี่จะหงุดหงิดไม่ใช่อะไรหรอกเออเพราะฉะนั้นไปดูในตั้งค่าในโทรศัพท์ตัวเองซะก่อนก่อนจะซื้อ ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตเยอะหรือเปล่าต่อเดือนเออถ้าใช้ไม่เยอะ ก็ซื้อได้ถ้าใช้เยอะ <coughs> แนะนำให้ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะเจ็ดสิบกิกพอไหม <laughs> ถามก่อน <laughs> อีกตัวเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเจ็ดสิบกิกแต่มันไม่มีโทรฟรีทุกเครือข่ายมันจะกลายเป็นโทรฟรีในเครือข่ายครั้งละสิบห้านาทีนอกเครือข่ายให้หกสิบนาที เออประมาณนี้ราคาก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทเฉลี่ยก็เดือนหนึ่งก็ตกหนึ่งร้อยสี่บาทนะอย่าไปมีนั่นนู่นนี่เลย ความเร็วก็สามร้อยเมกะบิตเหมือนกันเออนะเออพอไหม แหมสำหรับผมผมคิดว่าตอนนี้พอไหมพักหลังไม่ค่อยได้ใช้ พักหลังก็ไม่ค่อยได้ออนอะมัวได้ไปทำเกษตรอะไรเงี้ยต้องดูชีวิตตัวเองต้องชีวิตตัวเองโอ้โหวันๆไม่มีอะไรเลยนั่งนั่งนอนนอนดู ยูทูบ ทั้งวันอ่าพี่อันนี้ไม่พอพี่อันนี้ ควรจะควรจะไปหา แบบไม่อั้นดีกว่าประเภทแบบดูทั้งวันแถมแชร์คนอื่นด้วยเนี่ยโอ้โหถือว่าจบข่าวเลยนะอ่าแต่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวเล่นบ้างไม่เล่นบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรเงี้ยอ่าอันนี้สบายมากอยู่ได้สบายไม่มีปัญหาหรอกอ่าดูชีวิตตัวเองด้วยไปดูในตั้งค่าโทรศัพท์คุณเนี่ยมันใช้เยอะหรือเปล่าใช้เยอะก็ ไปซื้อแบบไม่อันอันดีกว่านะพี่นะอ่าอีกอันหนึ่งเอาแบบไม่อั้นถูกหน่อยก็ความเร็วแล้วไม่ต้องรีบร้อนอะไรเอาแค่หกเมกะบิตก็พออย่างนี้ก็ได้นะหกเมกะบิตเอาแบบไม่อั้นเลยนะยาวคงที่คงเส้นคงวาได้โทรในเครือข่ายฟรีครั้งละสิบห้านาทีหมดปุ๊บโทรใหม่หมดปุ๊บโทรใหม่มันโทรฟรีนี่หว่าแล้วก็หกสิบนาทีต่อเดือนนอกเครือข่ายถ้าเกินก็ไม่เติมเงินก็ไปเกินได้ไงล่ะราคานึงก็พันสองร้อยสามสิบบาท ตกเดือนหนึ่งก็ร้อยสามบาทราคามันไม่ค่อยหนีกันเลยเนาะไอ้สามตัวเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ ทำไมพี่มันไม่ค่อยหนีกันเลยเออในตลาดก็เห็นอยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ ลองไปเลือกเอาก็แล้วกันเออถ้าถ้าใช้เยอะก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากจ่ายแพงก็มาเอาตัวนี้หกเมกะบิตมันก็โอเคนะมันก็ไม่แพงหรอกเออก็หรือจะอยากให้เร็วๆวัยรุ่นหน่อยก็ ก็พันเจ็ดเก้าสิบพี่เออแต่ถ้าเกิดอยากฮารุฮารามากๆแล้วมีตังค์ในกระเป๋าเยอะก็แนะนำว่าไปลองไปค่ายอื่น <laughs> ลองไปดีแท็กโอ้โหกระป๋าจริงๆก็ไม่รู้เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับโปรซิมเทพทรูแบบรายปีมันมีประมาณนี้ตอนนี้เดือนตุลาหกห้านะถ้ามีอะไรใหม่ก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วกันแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ